นี่การปฏิบัติธรรมนะถ้าปัญญาแก่กล้าขึ้นไปอีก สุดท้ายมันจะเห็นแต่ทุกข์ ทุกวันนี้เรายังไม่เห็นทุกข์เรารู้สึกว่าร่างกายนี่เป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้าง พระอรหันต์หรือพระอนาคามีไม่ได้รู้สึกอย่างนั้น พระอรหันต์หรือพระอนาคามี รู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นตัวทุกข์ มีแต่ทุกข์มากกับทุกข์น้อยนะไม่ใช่ทุกข์กับสุข เวลาที่ความทุกข์มันลดลงเนี่ย เราก็คนทั่วไปก็รู้สึกว่าสุขแล้ว แต่ถ้าเรามีสติสมบูรณ์จริงๆระลึกรู้ร่างกายจริงๆเราจะพบว่าหายใจออกก็ทุกข์หายใจเข้าก็ทุกข์ยืนเดินนั่งนอนก็ทุกข์แล้วความสุขมันจะอยู่ที่ช่องไหน ลองหายใจออกยาวๆสิเอาให้ยาวๆเลยดูซิสุขหรือทุกข์ ทุกข์ไหม เอาหายใจเข้าเลยเอาให้ยาวๆเลย ทุกข์ไหม นั่งนานๆทุกข์ไหม ยืนเดิน นอนนานๆทุกข์ไหมนอน เรียกจริงๆแล้วความทุกข์มันบีบคั้นเราอยู่ตลอดเวลานะร่างกายเนี่ย เราหายใจออกมันเกิดความทุกข์เราก็แก้ทุกข์ด้วยการหายใจเข้า มันหายใจเข้าแล้วทุกข์เราแก้ทุกข์ด้วยการหายใจออก มันนั่งแล้วทุกข์เราก็เปลี่ยนอิริยาบถ มันนอนมันเดินมันยืนแล้วทุกข์เราก็เปลี่ยนอิริยาบถ การที่เราคอยขยับร่างกายมันขยับหนีทุกข์ไปเรื่อยๆถ้าเรามีสติปัญญาอยู่ที่กายเราก็จะเห็นว่ากายนี้ไม่มีอะไรเลย นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนอกจากทุกข์ไม่มีอะไรตั้งอยู่นอกจากทุกข์ไม่มีอะไรดับไป ถ้าเห็นได้อย่างนี้นะจิตมันจะพลากออกจากกายมันจะไม่ใช่พลากแบบที่เราแยกขันธ์ตอนนี้นะ อย่างพวกเราที่ภาวนากับหลวงพ่อมาช่วงหนึ่งนะขันธ์มันแยกได้มันเห็นว่ากายกับจิตเป็นคนละอันกันแต่ว่ามันยังยึดถืออยู่ ถึงจุดที่สติปัญญาระดับสูงเกิดขึ้น ตรงที่ เห็นว่ากายนี่นะเป็นตัวทุกข์จริงๆนะเป็นปัญญาระดับกลางเองนะ แค่ระดับกลางเองระดับต้นคือเห็นว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ตัวเรา ระดับกลางกลางเนี่ย ร่างกายนี้คือตัวทุกข์ พอเห็นว่าร่างกายเป็นตัวทุกข์เนี่ย ความรักใคร่ผูกพันในกายมันจะหายไป เมื่อร่างกายจะแก่จะเจ็บจะตายเนี่ยจิตไม่หวั่นไหวเลย มันจะแตกต่างกับภูมิธรรมขั้นต้นนะที่ว่ามีปัญญาเบื้องต้นเห็นว่าไม่ใช่เรา ไอ้นั่นไม่ใช่เราจริงแต่ว่ายังยึดถืออยู่ ยังเสียดายอยู่ มันเหมือนยืมสมบัติของโลกมาใช้ยืมสมบัติของคนอื่นมาใช้แต่ไม่ยอมคืนเจ้าของยังหวงอยู่ รู้แล้วว่าไม่ใช่ของเรากายนี้ใจนี้ไม่ใช่ของเรานะแต่หวงไม่คืน เคยไหมยืมอะไรใครเข้ามาสักอย่างหนึ่งแล้วชอบมันไม่อยากคืน นั่นสไตล์นั่นแหละนะพระโสดาบัน ถ้าถึงขั้นพระอนาคานะเห็นว่ากายนี่คือตัวทุกข์นี่เป็นปัญญาระดับกลางนะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ยังไงก็ต้องหัดดูของจริงๆไป หัดดูร่างกายหัดดูจิตใจของตัวเองดูด้วยจิตที่ตั้งมั่นดูด้วยจิตที่เป็นกลาง ดูด้วยจิตซื่อๆยุติธรรมในการดู ไม่ใช่ดูแบบอคติ นะดูแล้วก็ลุ้นไปเรื่อยๆอย่างนั้นไม่ใช่เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน ส่วนปัญญาขั้นสุดท้ายปัญญาขั้นสูงจริงๆจะเห็นว่าจิตนี่คือตัวทุกข์นะ เราภาวนาเนี่ยเราจะรู้สึกว่าจิตเป็นตัวสุข ยิ่งเป็นตัวผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนี่คือตัวสุข ถ้าสติปัญญาแก่รอบจริงๆนะจะเห็นเลยตัวรู้นั่นแหละคือตัวทุกข์ จุดตั้งต้นของความทุกข์ในธาตุในขันธ์ทั้งหลายก็มาจากไอ้ตัวรู้นี่เอง มีตัวรู้มีจิตดวงเดียวนี่แหละสามารถไปสร้างขันธ์ใหม่ได้ทั้งหมดเลย เหมือนเมล็ดของต้นไม้นะเมล็ดผลไม้อะไรพวกนี้ มีเมล็ดมะม่วงอยู่เมล็ดเดียว ตกลงไปในดิน ได้น้ำได้แดด ไม่นานก็งอกต้นมะม่วงออกลูกได้อีก จิตดวงเดียวนั่นแหละก็ไปสร้างขันธ์ห้าขึ้นมาได้อีก เพราะฉะนั้นเวลาที่ภาวนาตราบใดที่ยังไม่ได้สามารถทำลายเชื้อเกิดในจิตได้ ยังไงก็เกิดอีก ถ้าทำลายเชื้อเกิดในจิตได้คล้ายๆเราไปทำลายต้นอ่อน ในเม็ดมะม่วงตายไปเลย ไม่งอกอีกแล้ว ตรงนั้นจะทำได้นะต่อเมื่อปัญญาแก่กล้าจริงๆคือมันจะเห็นเลยว่าจิตนี่คือตัวทุกข์ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เห็นทุกข์ไม่เห็นธรรม ถ้าเห็นทุกข์ถึงจะเห็นธรรมของจริง การปฏิบัติพระพุทธเจ้าท่านถึงสอนบอกให้รู้ทุกข์ไม่ใช่ให้หนีทุกข์ไม่ใช่ให้ละทุกข์แต่ให้รู้ทุกข์ สิ่งที่เรียกว่าทุกข์นะมันก็คือตัวรูปนามกายใจนี้เอง แล้วก็มีความทุกข์ที่แฝงเข้ามาบ้างมีความสุขที่แฝงเข้ามา ในกายในใจนี้ แต่ตัวกายตัวใจนี่แหละคือตัวทุกข์ที่แท้จริง กว่าจะเห็นถึงตัวนี้ได้นะต้องภาวนากันนานต้องสู้ตาย นะอย่างน้อยขั้นต้นต้องเอาให้ได้นะในชาตินี้ ถ้าชาตินี้โสดายังไม่ได้นะชาติหน้าจะหวังยากเลย เพราะว่าไม่รู้จะไปเรียนที่ไหน ชาติต่อไปไม่รู้พระพุทธศาสนาจะยังอยู่หรือเปล่า ใกล้จะหมดเต็มทีแล้วนะร่อแร่เต็มทีแล้วสัทธรรมปฏิรูปเต็มไปหมดแล้ว งั้นพยายามตั้งอกตั้งใจเรียนนะ